ช่วงพาดูกูรูธุรกิจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ
รายการของเราวันนี้นะคะพาคุณผู้ชมมาเปลี่ยนบรรยากาศออกมานอกสถานที่บ้างนะคะ เรานั่งกันอยู่ที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เบื้องหลังของเรานะคะก็คือสถานีบริการแก๊สรถยนต์ที่มีชื่อว่าปั๊มแก๊สสองพี่น้องค่ะ นั่งอยู่กับเราตรงนี้ก็คือแขกรับเชิญพิเศษของเราที่เป็นเจ้าของธุรกิจจะมาพูดคุยสนทนากับเราในวันนี้ค่ะ
พิเศษของเรา ใช่แล้วค่ะ ค่ะและที่เรานั่งอยู่กับแขกรับเชิญนะคะขอยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่ให้เกียรติกับทางรายการนะคะคุณศุภกร
ค่ะ
เเสวงทองคุณต้นค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติกับรายการค่ะสองพี่น้องปั๊มแก๊สสองพี่น้องแล้วก็ไม่ได้มีสาขาเดียวด้วยถูกต้องไหมคะคุณต้น
อืม
ครับ
ณตอนนี้สาขาที่เรานั่งอยู่นะคะคุณผู้ชมเป็นสาขาที่1
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีสาขาที่2
ค่ะ
3ตามมา
ตามมาอีกค่ะ
ทีนี้อยากทราบเลยค่ะคำถามแรกเลยที่มาที่ไปทำไมถึงตัดสินใจเลือกทำธุรกิจปั๊มแก๊สล่ะคะ
เริ่มแรกเลยคือผมจบปริญญาตรีครับจากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เอกกับงานระบบเครื่องกล
อา
อา
นะครับ
ค่ะ
จบวิศวะค่ะ
ทีนี้ ก็เลยมาทำงานอยู่ในกับบริษัทที่รับติดตั้งและรับก่อสร้างปั๊ม
ค่ะ
ค่ะ
แก๊สนะครับ
อ
ค่ะ
ก็เลยพอมีความรู้เสร็จแล้ว
า ค่ะ
ทำงานได้ประมาณ5ปีครับก็เลยไปศึกษาต่อของที่มธุรกิจบัณฑิต
อืม ค่ะ
ที่
เขา
ค่ะค่ะ
ธุรกิจบัณฑิตนะคะ
สาขาบริหารธุรกิจ
ครับผม ใช่
เป็น
นะคะค่ะ
ครับอาจารย์
บริหารธุรกิจนะคะ
ครับ ก็หลังจากนั้นก็ เมื่อมีความรู้ทางด้านเรื่องงานก่อสร้างแล้วแล้วก็มามีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการบริหาร
ค่ะ อืม
การตลาดต่างๆแล้วนะครับพอดีผมเรียนเอกการตลาด
ค่ะ
อืม
ก็เลยสนใจเริ่มทำ สาขาแรกนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ แสดงว่าธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่คุณต้นก็สนใจมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วตั้งแต่จริงๆตั้งแต่เรียนปริญญาตรีเนาะสนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ตั้งแต่ทำงานเริ่มต้นแล้วก็มาเพิ่มเติมในส่วนของการบริหารเข้าไปทีนี้ธุรกิจนี้เริ่มต้นมาได้ระยะเวลานานแค่ไหนล่ะคะ
อืม ค่ะ นานไหมคะ
สาขาแรกเริ่มมา2ปีแล้วครับอาจารย์
2
2 ปี
แล้วก็ทีนี้เป็น
ปี
แล้วค่ะ
ที่สาขาที่เรานั่งอยู่เป็นเมื่อครบกำหนดเมื่อ1ปีที่ผ่านมาครับ
อาค่ะค่ะ 2 ปีแล้ว
1ปีที่ผ่านมานะคะก็คือทำ มา2ปีแล้วแล้วก็มี
ค่ะ
ครับ
2สาขาแล้วตอนนี้แล้วก็
อืม
ครับ
ได้ยินมาว่ากำลังจะขยายเป็นสาขาที่3 อีก
ใช่ครับอาจารย์
ค่ะ
นะคะแล้วก็ต่อไปไม่ใช่แค่ในสุพรรณบุรีแล้วจะไปถึงที่ไหนนะคะมี
ค่ะ
อำเภอกำแพงแสนจังหวัด
กำแพงแส
กำแพงแสนก็จะไป
นครปฐม
น
แล้วนะคะ
ครับ
อืม
ทีนี้เราต้องถามเพิ่มแล้วล่ะค่ะว่าพอทำมาได้แล้วเนี่ยณตอนนี้ค่ะธุรกิจเป็นยังไงบ้างคะคุณต้นมองว่าตลาดณตอนนี้ของธุรกิจปั๊มแก๊สเนี่ยค่ะในมุมมองของคุณต้นเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ในมุมมองของผมช่วงนี้ธุรกิจปั๊มแก๊สค่อนข้างขยายตัวค่อนข้างสูง
ค่ะ
อา
ครับ
ค่ะ
สังเกตได้จากเวลาเราขับรถไปเที่ยวตามต่างจังหวัดเนี่ยครับปั๊มแก๊ส
ค่ะ ค่ะ
จะมีปริมาณที่มากกว่าปั๊มน้ำมัน
อืมค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ขยายตัวเยอะ
แสดงว่ามีโอกาสทางธุรกิจเยอะสูงมากทีนี้การที่เรามาเปิดธุรกิจปั๊มแก๊สในต่างจังหวัดมันมีปัจจัยอะไรที่เราจะต้องให้
สูงครับ ครับ
ค่ะ
ความสำคัญไหมคะมันมีความแตกต่างกับการเปิดในกรุงเทพยังไงบ้างหรือเปล่าในการมาเปิด
ปัจจัยที่สำคัญที่สุดของการทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นปั๊มแก๊สหรือปั๊มน้ำมันนะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือขึ้นอยู่กับในส่วนของตัวเรื่องทำเลที่ตั้ง
ทำเลที่ตั้ง
ทำเลที่
เราต้องดู
ค่ะ
ตั้ง
ในทำเลที่ตั้งนั้นๆเนี่ยมีแหล่งชุมชนคอยสนับสนุนการใช้บริการของเราหรือเปล่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าพอถ้ามี
ก็คือ
location ดีแล้วก็อยู่ทั้งในแหล่งชุมชนก็ดีเนี่ยก็จะส่งผลถึงกลุ่มลูกค้าถูกต้องไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะแสดง
ใช่ครับ
อย่างปั๊มแก๊สสองพี่น้องเนี่ยที่มี2สาขาณตอนนี้กลุ่มลูกค้าเป็นยังไงบ้างคะ
ว่า
กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยผม จะเน้นกลุ่มลูกค้าในเฉพาะอำเภอสองพี่น้องก็คือพยายามทำให้ผูกขาดก็
ค่ะ
ค่ะ
คือคนทั้งอำเภอนะครับให้มาเติมแค่สาขาหนึ่งกับสาขาสอง
ค่ะเป็นทำให้เป็นลูกค้าประจำของเราให้ได้ใช่
อา
ใช่ครับ
ไหมคะค่ะเพราะว่าถนนที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้มันไม่ใช่ถนนเส้นหลัก
อย่างงั้นเลย ค่ะ
ใช่ครับ
เป็นถนนเส้นรองเพราะฉะนั้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำของ
ครับ
เป็น
เรา
ใช่ครับ
ลูกค้าประจำ
ใช่ไหมคะ ค่ะอย่างนี้วิธีการในการผูกใจลูกค้าประจำคุณต้นมีวิธียังไงคะ
อา
ก็ของทางผมก็จะมีโปรโมชั่นนะครับก็คืออาจจะมีในส่วนของตัว
ค่ะ
บัตรสะสมสแตมป์เมื่อเติมครบจำนวน
ค่ะ
อืม
ครั้งเราก็จะมี
ค่ะ
ค่ะ
ของ
ที่ระลึกให้ค่ะ
ให้ที่ระลึกให้ครับ
ที่ระลึกให้นะคะแล้วอย่างนี้มีไหมคะว่าเติมครบเท่าไรแล้วเราจะได้ของแถม
ค่ะค่ะ อืม
ต่อการเติมต่อครั้งอย่างที่สองพี่น้องมีไหมคะ
ก็ ครับก็ของผมเฉลี่ยคือถ้าเติมครั้งหนึ่งได้ครบ400ก็ให้สแตมป์1ดวงครับ
ค่ะ สแตมป์ 1
สแตมป์หนึ่งดวง
เมื่อครบ10ดวงปั๊บเราก็
ดวง
ค่ะ
จะมี เอามาแลกเติมแก๊สฟรีได้50บาท
อ๋ออุ๊ยตั้ง 50 บาท
อ๋อตั้ง นั่นน่ะสิคะตั้ง
ครับ
ค่ะ
50บาทนะคะเป็นเรียกว่าเป็นโพรโมชันที่น่า
ค่ะ ค่ะ
ครับ
สนใจ
ค่ะ
ก็
มาก
เนื่องจากของทางผมเนี่ยเพิ่งเปิด
ค่ะ
สถานีบริการแก๊สก็เลย
ๆค่ะ
ค่ะ
ต้องเร่งลูกค้าหาให้ลูกค้าเนี่ยเป็นลูกค้าประจำของเราให้
อา
ค่ะค่ะ
เยอะที่สุด
นะคะ
ค่ะค่ะ
น่าสนใจทีเดียวค่ะและ
ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ค่ะคุณต้นเวลาที่เราทำปั๊มแก๊สเนี่ยค่ะคุณต้นจบมาทางวิศวะนะคะถ้าเกิดเราเห็นเนี่ยคุณต้นจะคอยกดโทรศัพท์ดูอยู่ตลอดเออเช็คอยู่ตลอดเลยเอาระบบอะไรเข้ามาใช้ในการบริหารจัดการปั๊มของเรายังไงบ้างคะ
วิศวะค่ะ อืมเช็กตลอดเวลาเลยค่ะ
อ๋อคือเนื่องจากที่ผมจบทางด้าน วิศวะมาใช่ไหมครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ทำในส่วนของตัวระบบงานก่อสร้างปั๊มแก๊ส
ค่ะ
ของทางบริษัทที่ผม ทำงานอยู่ด้วยเนี่ยเขามีโปรแกรมที่จะตรวจเช็คการเติมแก๊สนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นแบบ real time เลย
ค่ะ
อืม
ก็โปรแกรมเนี้ยสามารถ
อืม
ออนไลน์ได้จากทั้งในมือถือหรือว่า
จากทั้งในโทรศัพท์
ค่ะ
ทั้งในโทรศัพท์มือถือหรือ
มือถือได้เลยอา
อืม
ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือเป็น PC ที่ไหนก็ได้ครับก็
ค่ะค่ะ
ได้
ค่ะ
คือ
เลย
ใส่ user ใส่ password เข้าไปก็สามารถเปิดปิดปั๊มแก๊สนั้นได้
ค่ะ ซึ่งเราสามารถเข้ามาตรวจสอบการ
ค่ะ
ครับ
ทำงานของแก๊สเราได้มี CCTV ด้วย
มี
อ
ใช่ไหมคะห
CCTV ตรวจ
า
รือว่าการเติมแก๊สเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่เติมไป
สอบด้วยครับ
ตรวจสอบยอดขาย
มากน้อยเพียงใดเราสามารถเช็คได้
ได้หมดเลยอย่างนั้นเลย
ครับ
ค่ะ
ไหมคะแล้วอย่างนี้เข้ามาออนไลน์เลยไหมคะอย่างเราเห็นรถด้านหลังเนี่ยค่ะกำลังเข้ามาเติมแล้ว
กำลังเติมอยู่
ครับ
อา
เช็คได้เลยไหมคะคันนี้เติมได้เท่าไหร่
อย่างงี้แสดงว่าเดี๋ยวพอเติมเสร็จปุ๊บเราจะทราบ
เช็คได้เลยครับ
โอ
ได้เลยใช่ไหมคะว่าเขาเติมไปเท่าไรแล้วก็มีกล้องเห็นหมดทุกอย่าง
้อืม
ใช่ครับ
กระบวนการขั้นตอนโอ้โฮเรียกว่าได้เอาเนาะ
ค่ะค่ะ เอาเทคโนโลยีนะคะมาใช้ในการบริหารจัดการอืม
มาใช้ได้เยอะทีเดียวค่ะ ทีนี้ถามเรื่องการเรียน MBA บ้างดีกว่าที่
ค่ะ
ครับ
ธุรกิจบัณฑิตค่ะมีส่วนช่วยในการเอามาบริหารธุรกิจของคุณต้นยังไงบ้างคะ
ก็มีส่วนช่วยได้มากเลยครับเนื่องจาก background ของผมเนี่ยจบปริญญาตรีเกี่ยวกับทางด้านวิศวะมา
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่มีพื้นฐานในส่วนของตัวเรื่องด้านการตลาดเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
แล้วในการทำธุรกิจจริงๆเนี่ยที่จะได้ใช้มากๆก็คือทางด้านการตลาดเนี่ยได้ใช้แน่นอนเพราะทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันก็ต้องมีรายได้เข้ามาใช่ไหม
ค่ะ อืม
ค่ะ
ครับเลยเอาการตลาดตัวนี้มาใช้แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ได้ใช้มากๆคือเกี่ยวกับพวกวิชาการเงินการทำแผน
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
อืม
ธุรกิจหรือการทำโครงงานต่างๆเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้กับในส่วนตัวเรื่อง
อืม
การขอ กู้ธนาคารต่างๆ
ค่ะ
อื
นะครับก็คือ
ค่ะ
ม
สามารถเอาประสบการณ์จากการเรียนตัวเนี้ยมาประยุกต์ใช้มาแล้วก็เอา
ได้เลย
ค่ะ
มายื่นเรื่องขอได้เลยครับตัวนี้
ค่ะ ค่ะแสดงว่าใช้ทั้งเรื่องของการตลาดนะคะในเรื่องของการทำโปรโมชันส่งเสริมการขายหรือการเงินในการที่จะเข้าไปที่
โอ้โฮ การตลาด ค่ะ การเงินก็ด้วย
ติดต่อธนาคารครับ
ธนาคารนะคะเอ๊ะสงสัยค่ะแล้วเรื่องของราคาเนี่ยถือเป็นจุดในการใช้ในการแข่งขันหรือเปล่าสำหรับปั๊มแก๊สของเราเราสามารถใช้ตัวราคาในการดึงราคาเราลงเพื่อเรียกลูกค้าได้ไหมคะ
ครับในส่วนของตัวในเฉพาะในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยครับเราจะไม่เน้น
ค่ะค่ะ
การลดราคาเพราะว่าจะมีสมาคมผู้ค้าแก๊สใน
อา ค่ะ
อื
จังหวัดสุพรรณบุรี
ค่ะ ค่ะ
ม
ก็คือมีนโยบายแบบว่าเราจะกำหนดราคาขายที่เท่ากัน
ค่ะ
ทุกที่
ค่ะ
แล้วถ้าใครต้องการ มีลูกค้าเข้ามามีลูกค้าประจำมากขึ้นเราก็ให้เป็นเน้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนตัวเรื่องการโปรโมชั่นเอา
โปรโม
เป็นโพรโม
มากกว่าเช่น
ชันค่ะ
ชัน
การทำสแตมป์แบบเมื่อสักครู่นะครับ
อา
ค่ะ
การแถมน้ำอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อาเป็น
มากกว่าครับ
ค่ะ
ในลักษณะนั้นไป
แต่ในส่วนตัวราคาที่เขตสุพรรณบุรีไม่มีการ
ราคา มีมาตรฐานว่าทุกปั๊มต้อง
อืม
ครับ
ใช้ราคานี้เหมือนกันแล้วก็
อย่างงั้นเลย
ครับ
ไปแข่งในเรื่องของโพรโมชันเอง
แทน
ครับ
นะคะ
นะคะแล้วคู่แข่งล่ะคะคู่แข่งของคุณต้นล่ะคะในบริเวณละแวกแถวๆนี้มีคู่แข่งเยอะไหมคะหรือว่ามีการแข่งขันในด้านไหนยังไง
ค่ะ อืม ค่ะ
บ้างคะ
คู่แข่งถ้าในส่วนของตัวอำเภอสองพี่น้องเนี่ย ไม่ค่อยมีครับเพราะว่าของผมเนี่ยในการเหมือนที่บอกว่าในการจะเปิดสถานีบริการแก๊สเนี่ยผมจะเลือก
ค่ะ
ค่ะ
ทำเลก่อน
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากผมเคยทำงานทางด้านข้อกฎหมายเกี่ยวกับการติดตั้งปั๊มแก๊สผมก็จะรู้ว่าทำเลที่สามารถเปิดได้
ค่ะค่ะ อา
แล้วเมื่อเราเปิด
อา
ค่ะ
ไปแล้วจะไม่มีคู่แข่งรายอื่นเข้ามาทดแทน
มาเปิดตัดหน้าเราใช่ไหมคะ
ครับจะไม่มีใคร
หมายถึง
อา
มาตัดหน้า
ใกล้ๆกันคือเปิด
ใช่ครับ
ค่ะ
ไม่ได้ก็จะมีของเราเนี่ยแหละ
ค่ะ
ครับผม
นะคะ
ยังลองยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมได้ฟังนะคะว่าอย่างตรงไหนเปิดได้ตรงไหนเปิดไม่ได้บ้างคะ
ก็จะมีข้อกฎหมายเกี่ยวกับพวกกรมทางหลวงนะครับว่าห้ามเปิดในบริเวณทางโค้ง
ค่ะค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็
อืม
อา
กฎหมายเกี่ยวกับ กระทรวงธุรกิจพลังงานเช่น
ค่ะ
อืม
ห้ามเปิดใกล้ๆวัด
อืม
ใกล้ๆ
อืม
โรงเรียนนะครับ
ค่ะค่ะ
ซึ่งเราเมื่อเรามีความรู้ทางด้านข้อกฎหมายตัวนี้เราก็จะมาเลือกทำเลที่
ค่ะ ค่ะ
เจ้าคนเจ้าอื่นจะไม่สามารถมาเปิด
คนอื่น เปิด
มา
หนักหน้า
ก่อนเรา
เปิดได
เราได้
เพื่อตั
้
ครับ
ดหน้าแย่งลูกค้าเราได้
นะคะ
ครับผม
จะต้องทราบทั้งเรื่องหลักการบริหารการเงินนะคะกับเรื่องกฎหมายแล้วก็เอาเทคโนโลยีมาใช้ในการบริหารจัดการอีกด้วยนะคะเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ
นะคะ น่าสนใจค่ะ ค่ะพูดมาถึงตอนนี้แล้วค่ะอยากจะให้คุณต้นพาเราไปชมสักนิดหนึ่งค่ะเรานั่งตรงนี้เราเห็นบรรยากาศเยอะเรามีทั้งป้ายติดอะไรเยอะแยะมากมายเติมแก๊สเต็มถังเศษสตังค์เราไม่คิดเออ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่ง
อันนี้
อา
ที่เป็นโปรโมชั่นที่เรียนในส่วนตัวเรื่องการตลาดมาว่าจะ
ที่ เป็นโพรโมชัน
ค่ะ
ชักจูงให้ลูกค้าเติมเต็มถังอย่างไรผมก็
อืม
นะคะ
มาคิดเพิ่มเติมว่า
ค่ะ
เราจะมีป้ายหรือมีการโฆษณาอะไรมากขึ้นที่ให้ลูกค้าเนี่ยมาเติมแก๊สกับเราได้ปริมาณที่มากขึ้นครับ
อืม ค่ะ
ได้
อาจารย์
ค่ะโอเค
ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้คุณต้นพาเราไปชมนะคะจะได้พาคุณผู้ชม
ไปเยี่ยมชมปั๊มแก๊สสองพี่น้องค่ะ
ไปเยี่ยมชมพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะและตอนนี้คุณต้นก็พาเรามาอยู่ตรงที่หน้าปั๊มแก๊สละปั๊มแก๊สสองพี่น้องนั่นเองนะคะแล้วก็บริเวณนี้ค่ะคุณผู้ชมเราเรียกกันว่าบริเวณหน้าลานถูกต้องไหมคะเป็นศัพท์ทางเทคนิค
ค่ะ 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 ค่ะ
เล็กน้อยนะคะของการให้บริการปั๊มน้ำมันปั๊มแก๊สนั่นเองค่ะและตอนนี้เดี๋ยวคุณต้นจะพาเราไปชมขั้นตอนกระบวนการอย่างนั้นเลยนะคะเดี๋ยวพาเราไปเลยดีกว่าค่ะว่าขั้นตอนในนี้ต้องมีการบริหารจัดการอะไรยังไงกันบ้าง
ค่ะ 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 ค่ะ
ครับ
นะคะ
ค่ะ
ได้ครับ
ค่ะ วันนี้ที่เรามากันนี่โชคดีมากเลยเพราะว่ามีรถก๊าซกำลังมาเพื่อถ่ายก๊าซลงไปในบ่อพักใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ต้องบอกว่าคันเบอร์เริ่มเลยนะคะใหญ่มากเลยค่ะจอดรอเราอยู่ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ขั้นตอนกระบวนการนี้คือ
คันเบ้อเร่อจอดรอเราอยู่ตรงนี้ใหญ่มากค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปกติแล้วคือใช้ บ่อยแค่ไหนคะ2วันครั้งอาทิตย์ 2 วันก็มาเติม1
ประมาณ 2 วันก็จะมาเติมหนึ่งครั้งครับ
ค่ะค่ะ
ครั้งนะคะแล้วก็เป็นรถคันนี้เลยนะคะแล้วก็มาเติมทีหนึ่งปริมาณ
ของ World Gas มา ค่ะ
ประมาณ 8,000 กิโลกรัมครับ
8,000 กิโลกรัมแล้วก็คือใช้ได้ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้ประมาณ 2
อืม
2 วันนะ
วัน ครับ
ค่ะค่ะ
คะและตรงนี้สายท่ออะไรเยอะแยะไปหมดเลยคะคุณต้น
ก็เดี๋ยวผมจะให้ทางพนักงานที่เขาขนส่งแก๊สแนะนำรายละเอียดครับ
อ่า ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปหาเขากันข้างในพร้อมกันเลยนะคะ
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในนะคะ ค่ะ
อันนี้เราสามารถเข้าไปได้เลยใช่ไหมคะ
เข้ามาได้เลยครับอาจารย์
ค่ะค่ะโอเคโอ้ไม่เคยเข้ามาก่อนเลยอย่างนี้นะคะ
<laughs> ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ก็
อ่
โอเค
คือ
า
ค่ะ
ตรงนี้ครับเดี๋ยวผมจะให้พี่ที่เป็นพนักงาน
ค่ะ ค่ะ
ตามแก๊สนะครับ
ค่ะ
เวลาลงน้ำแก๊สมีขั้นตอนอะไรบ้างและกระบวนการทำงานก็คือจะมีพนักงานที่ปั๊มนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ตรวจเอกสารของทางพี่เขานะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็เดี๋ยวรบกวนพี่สาธิตการทำงานของกระบวนการลงแก๊สเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เหมือนว่ามาผมก็จอดผมก็
จอดรถตรงนี้
รถมานะคะขับมาเอง
ค่ะ
ล้อถอดไปเป็นตัวเข้ามา
ด้วยนะคะ ขับเองเลยค่ะคนเดียว
ขับเองคนเดียวเลยนะคะคนเดียวเลยแล้วก็ทำหน้าที่จอดเสร็จปุ๊บเราก็มาถึง
ค่ะ
ก็ตั้งป้ายวางกลวยต่อสายดินให้เรียบร้อยครับ
ขั้นตอนต่อไป ค่ะว่าตอนนี้กำลังเติมก๊าซอยู่เติมแก๊สอยู่
ใช่
ค่ะ
ห้ามเข้ามาณตอนนี้
ใช่
ค่ะ
โอเคค่ะ
และหลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ
ก็เราก็คอยดูเปอร์เซ็นต์แก๊ส
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือเครื่องอะไร
แล้วก็
ที่บอกว่าคอยดูเปอร์เซ็นต์แก๊สนี้หมายความว่าต้องมีพนักงานของผมคนหนึ่งนะครับ
คะ อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
คอยตรวจรับว่าก่อนลงแก๊สมีสต็อกคงเหลือเท่าไหร่
อ๋
อื
เพื่อจะดูว่าหลังจากลง
อเติมไป
มค่ะ
แก๊สแล้วเนี่ยเติมไปแล้วเนี่ยครับตรงกับบิลที่เขามาส่งเราหรือเปล่าครับก็
แล้ว ค่ะ อ๋
ค่ะค่ะ
คือจะมีพนักงานเช็ค
อ
ค่ะ
ค่ะแล้วอย่างนี้ใช้เวลาลงนานไหมคะ
ก็ประมาณชั่วโมง
โอ้ชั่วโมงหนึ่งเลยนะคะก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าเป็นจำนวนก็เรียกได้ว่าเยอะ
ประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับประมาณ
เยอะทีเดียว
ค่ะ
8,000 กิโลกรัม
ค่ะ
8,000 กิโลกรัมก็เยอะทีเดียวนะคะแล้วก็น้องก็ต้องคอยช่วยตรวจสอบดูแลนะคะ
ค่ะ คอยดูแลด้วยค่ะ ค่ะ
พอขั้นตอนกระบวนการนี้เสร็จเติมเสร็จปั๊บเรียบร้อยแล้วแล้วเรายังไงกันต่อคะ
ก็จะมาตรวจเปอร์เซ็นต์แก๊สหลังจาก
อ่า
ค่ะ
ลงนะครับแล้วก็
ค่ะ
อือฮึ
ทำการถอดระบบ safety
ให้
ค่ะ
ที่ขณะลงแก๊สนะครับ
เรียบร้อย
ค่ะ
ค่ะแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้น
จากนั้นคือ เสร็จสิ้นของกระบวนการลง
ค่ะ
เสร็จสิ้น
น้ำ
ค่ะทีนี้ใต้นี้ที่เรายืนอยู่เนี่ยข้างใต้เป็นถังแก๊สใช่ไหมคะ
เลยนะคะ
ใช่ครับ
อ๋
ข้างล่าง
ค่ะ
อ
ข้างใต้นี้จะเป็นถังแก๊สขนาด5
ค่ะ
ตันจำนวน 2 ใบ
ค่ะ
ค่ะ
5ตันนี่คุณผู้ชมอาจจะฟังแล้วไม่แน่ใจว่า
เอ
5,000 กิโลกรัม
อ
5,000 กิโลกรัมใหญ่
สองใบ
2 ใบ
ไหมคะ2 ใบประมาณ
สองใบก็เป็น
รัศมีประมาณ กว้าง 2 เมตร
ค่ะ
ค่ะ
ยาว 5 เมตรครับ
สองใบนะ
ค่ะ
ครับ
คะก็
อืม
กว้างเหมือนกัน
ก็อยู่ข้างล่างก็คือ
ก็อยู่ด้าน
ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ตามแนว
ล่างนี้เลย
ค่ะ
ของที่เรายืนอยู่ณตอนนี้เลยครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
แสดงว่าเรื่องของความปลอดภัยระบบรักษาความปลอดภัยนี่สำคัญมากในการทำธุรกิจนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ก็ขณะเติมพี่ก็จะมีระบบความปลอดภัยของการขณะที่ลงน้ำแก๊สมีอะไรบ้างครับที่พี่ทำณตอนนี้อยู่
ค่ะ
ก็ดูทั่วไปนะครับ
ค่ะ
จะมีพวก ถังดับเพลิงการติด
ค่ะ
ค่ะ
ตั้งสายสาย
อืม ต้องให้
ค่ะ
กาว
ปลอดภัย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ safety ต่างๆของตัวในระบบที่
นะคะ
ค่ะ
ผม save ไว้ข้างในนี้
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ขั้นตอนนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเราให้คุณต้นแล้วก็พาคุณผู้ชมไปดูกระบวนการตรงหน้าลานกันบ้างดีกว่านะคะว่าพอมีลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนาะทำยังไงกันบ้างเดี๋ยวชวนน้องเข้าไปด้วยกันนะคะ
เสร็จเรียบร้อย อืม ค่ะมีการให้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ หลังจากที่เราลงแก๊สเสร็จแล้วใช่ไหมครับเมื่อมีรถเข้ามาเติมที่บริเวณลานบรรจุแก๊ส
ค่ะ
ค่ะ
เราก็เปิดเครื่องเครื่องก็จะดูดน้ำแก๊สนะครับจากบ่อเก็บแก๊สเข้ามายังที่ตู้จ่ายแก๊สนะครับ
ค่ะ ตู้จ่ายแก๊สตรงนี้เองนะคะ
อืม แสดงว่าเราดูดกันมาจากตรงพื้นดินข้างใต้
ค่ะ ค่ะ มีสาวน้อย
ทางท่อ
อย่างนั้นเลยไหมคะท่อ
ครับท่อแก๊สจากที่เราเห็นตรงบ่อจ่ายแก๊สก็คือวิ่งมา
จากเมื่อสักครู่นี้ที่เราไป
อา
ด้านล่าง
มาวิ่งมาด้าน
ค่ะ
ของพื้นดิน
ใต้ใต้พื้นดิน
ล่างค่ะ
ตรงนี้นะครับ
แล้วก็มาที่เครื่องจ่าย
แล้วก็จะมาที่
มาที่
ตู้จ่ายแก๊ส
ค่ะ
ตู้จ่ายแก๊สตู้ดูแบบใหม่มาก
นะครับ
ใหม่มากค่ะ
เลยนะคะตู้นี้นี่คือเพิ่งเริ่มใช้งาน
ครับ ใช่ครับเป็นตู้ที่
เลยใช่ไหมคะ
ได้รับการรับรองของทางปตทครับยี่ห้อซัส
อา
ค่ะ
ซูโน่
ค่ะ
อ๋อ
ก็คือในส่วนของตัวตู้นี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษในการเติมในการ
นะคะ
speed
ค่ะ
แล้วก็มีความแม่นยำค่อนข้างสูงนะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในการที่จะประกอบกิจการสถานีบริการปั๊มแก๊สได้เนี่ยเราก็ต้องมีช่างสำนักงานช่างตวงวัดของ
ค่ะ
อืม
กรมการค้าภายใน
เราเห็น
ค่ะ
มาตรวจนะครับ
สติกเกอร์อยู่ตรงนี้เลยนะ
ค่ะตรวจสอบ
ก็คือจะมี
คะ
ค่ะ
สติ๊กเกอร์ตัวนี้มาตรวจสอบทุก 1
ตรวจ
อืม
ปีนะครับก็
สอบเรียบร้อย
ค่ะ
คือเราว่า
ทุก1ปี
เราช่างตวงวัดหรือว่าเรา จ่ายปริมาณน้ำแก๊สให้ลูกค้าครบ
อ่า
ค่ะ
หรือตรงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ทุกอย่างคือได้มาตรฐานถูกต้องครบถ้วนแน่นอน
อืม ค่ะ
ครับ
นะคะและอย่างพอมีรถเข้ามาเดี๋ยว
ค่ะ
ครับ
เรารอมีรถเข้ามานะคะต่อไปก็จะมีตรงนี้ที่ตรงที่เราเห็นจะมีจำนวนเงิน
จำนวนเงิน
จำนวนแล้วก็
จำนวนลิตร อันนี้จะเป็นราคาขายนะครับ
ราคา ลิตรละ
ค่ะค่ะ
ก็คือ ลิตรละ
ราคาขาย
ค่ะ
กี่บาทก็คือ
ค่ะ
นะคะ
จะโชว์ที่แรงตรงนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
อ่าอย่างนั้นเลยนะคะ
เป็นจังหวะที่มีรถเข้ามา
เข้ามาพอดีเลยนะคะ
ใช้บริการน้ำ พอดีเลยนะคะเดี๋ยวรถอันนี้ลูกค้าเข้ามาแล้วนะคะก็รถมาจอดตรงนี้ปุ๊บมีเจ้าหน้าที่ของเรานะคะน้องคนนี้ก็จะมา
อ่า มีพนักงานนะคะ ที่คอยให้บริการอยู่เลย
ให้บริการนะคะ
นะคะ
ค่ะ นี่ก็เป็น
ส่วนตรงหัวจ่ายนี่ เดี๋ยวเราต้องแต่รถแต่ละคันทำไมบางคันนุ่นเห็นคือโดยส่วนตัวแล้วตัวเองไม่ได้ใช้แก๊สนะคะแต่เห็นคือเขาเปิดตรงส่วนของกระโปรงท้ายฝากระโปรงท้าย
ค่ะ ข้าง
อ๋อครับ
นะคะแล้วก็
ถ้าที่เป็นฝากระโปรงท้าย ก็คือจะตำแหน่งของการวางหัวรับแก๊สในตัวรถ
ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยครับจะวางไม่เหมือนกันแล้วแต่รถแล้วแต่
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
คัน แล้วแต่บริษัทที่เขาทำการ
อืม ติด
อ๋อ
ติดตั้ง
ตั้งใช่
ที่ทำติดตั้ง
ครับ
ไหมคะค่ะ
ให้นะคะ
แต่โดยปกติเนี่ยครับก็จะอยู่ทางด้านล่างของตัวรถนะครับ
ทางด้านล่าง
อืม
ฝั่งตรงข้ามกับท่อไอเสีย
นะคะ อ๋ออย่างนั้นเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
นะคะ
คือก็แล้วแต่การติดตั้งนะคะ
นะคะว่าตรงไหนยังไง
บางคันอาจจะต้องเปิด กระโปรงท้ายรถบางคันก็
กระโปรงท้ายรถหรือว่า
ใช่ครับ
จำเป็นก็ได้
จะเป็นด้านล่าง
ก็คือขึ้นอยู่กับพื้นที่ติดตั้งของตัวรถนั้นๆด้วยครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่าเหมาะแก่การติดตั้งถังแบบไหนครับอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
นี่ได้ความรู้เลยนะคะ step ต่อมาขั้นตอนต่อไปน้องเอาไปเรียกว่าเอาไป
ค่ะ ค่ะ
เอาสายไปต่อ
พร้อมแล้วล่ะเอาสายไปต่อละเรียบร้อยนะคะต่อมา
สายไปต่อนะคะ
สมมติว่ามีลูกค้าสั่งที่จะเติมแก๊สโดยปกติ
เราได้เห็นกระบวนการเลยนะคะ
อา
ใช่ไหมครับก็จะเติมประมาณ200
ค่ะ
300ต่อ
ค่ะ
อ่า
ครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเนื่องจากตู้นี้มีคุณสมบัติพิเศษสามารถกดได้จากที่หน้าตู้ได้เลยนะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับแล้วในส่วนของตัวตู้นี้ก็จะส่งข้อมูลไปทางในเป็นสัญญาณทางอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ
เข้ามาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ใน
อืม
ที่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับตัวนี้
ค่ะ
ค่ะ
ก็จะส่งสัญญาณมาว่าณเวลานี้เราเติมกี่บาทกี่คันก็คือ
อ๋
ค่ะ
จะส่งสัญญาณมาได้เลยครับ
อ ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับถ้าลูกค้ามาเติม 200แล้วก็กดตำแหน่งนี้ครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ อ่า
เขาก็จะบอกว่าเติมจำนวน 200 บาท
ปึ๊บตัวเงินขึ้น 200 บาทค่ะ
200 บาทค่ะ
แล้วก็พอจากนั้นแล้วเราก็
ก็กด
กด
กดปุ่ม start
start
สตาร์ตค่ะ
นะครับ
อ้อ เท่านี้เลย
แค่นี้ครับแล้วก็ตู้ก็จะ
แค่นี้เลย
เริ่มทำงานครับตรงนี้
ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็กำลังเติมแล้วใช่ไหมคะจนครบ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ยากเลยนะคะกระบวนการง่ายนิดเดียวเอง
อืม ค่ะค่ะ ใช้เวลานานไหมคะอย่าง200บาทนี้ประมาณ
200
200 บาทตัวนี้อัตราการไหลของตัวนี้ครับอยู่ที่60 ลิตรต่อนาที
ค่ะ
ค่ะ
ครับอาจารย์
ค่ะ
ก็คือขึ้นอยู่กับว่าเราเติมเท่าไหร่แต่โดยปกติ200 บาทก็ประมาณนาที2นาทีก็เสร็จแล้วครับ
อืม นี่ก็เสร็จแล้วนะคะ
ค่ะค่ะก็เสร็จแล้วนะคะเรียบร้อย ค่ะ
ตอนนี้ก็ไปเกือบจะ100บาทแล้วนะคะแป๊บเดียวเองนะคะและอย่างที่ปั๊มแก๊สที่นี่คือเรารับเฉพาะเงินสดอย่างเดียว
อาเกือบครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ครับอาจารย์
เลยใช่ไหมคะ
อืมบัตรเครดิตจะไม่รับ
สะดวก
ไม่ได้รับ
เนาะ
อืมก็
บัตรเครดิต
ด้วยความสะดวกด้วยล่ะค่ะ
สะดวกค่ะ
สะดวกด้วยครับอาจารย์
ค่ะ
ใช่ค่ะและโดยปกติแล้วลูกค้าเข้ามาเติมนี่ส่วนใหญ่ก็200
อืม
ครับ 200 300 400 ประมาณนี้ครับ
300 400 อะไรลักษณะนี้นะคะประมาณอยู่ประมาณนี้อย่างอันนี้เห็นเติมไปแล้ว
อืม ค่ะ
101 บาท
401 36 สตางค์แต่ว่าเราเห็นป้ายทางด้านนู้นค่ะคุณผู้ชมว่าเศษสตางค์เราไม่คิด
ค่ะ อา ไม่คิด
ไม่คิดใช่
อ่านะคะ
อืม
ก็คือเป็นนโยบายทางการขายของที่ทางปั๊มเราอะนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเราก็จะพยายามชักจูงให้ลูกค้าเนี่ยสั่งในการเติมแก๊สให้เต็มถัง
เต็มถัง
ค่ะ
สมมติลูกค้าเติม401 บาทจุด 36
ค่ะ
36
สตางค์เราก็จะ
ค่ะ
อ่า
คิดเงินลูกค้าแค่401
ค่ะ
บาทก็คือเป็น
อา
เศษสตางค์เราไม่
กุศโลบายอย่างหนึ่งใ
เป็นโพรโมชันแบบหนึ่งนะคะ
คิด 36 สตางค์เราไม่คิด
ค่ะ
ห้ลูกค้า
เลย
ค่ะ
ครับผม
นะคะ
แต่จากการที่เรามีโปรโมชั่นตัวนี้ครับลูกค้าส่วนใหญ่เกินครึ่งนะครับเข้ามาเติมที่นี่ก็จะเติมในส่วนของตัวสั่งเต็มถังมากกว่า
ค่ะ
เต็มถังมากกว่าค่ะ
นะคะ
ค่ะ จะครบแล้วนะคะ
เรียบร้อยครบ
พอครบ
เรียบร้อย 200
ถ้วน
ทางด้านตัว200 บาทนะครับ
บาท ค่ะ
ค่ะ
เราก็จะกดปุ่ม stop ตัวนี้
Stop
stop
ค่ะ
แล้วก็ทางพนักงานผมก็จะไปถอดสายแก๊ส
ค่ะ
ออก
ที่ต่อด้านท้ายรถออกครับผม
อ่า ค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ครับอันนี้คือก็เป็นอันเสร็จใน
นะคะ
เสร็จสิ้นกระบวนการเติมแต่
ส่วนของตัวนี้ ครับ
ค่ะ
อย่าลืมเก็บเงิน
อย่าลืมเก็บเงินนะ
อันนี้
ครับผม
คะค่ะ
สำคัญสำคัญนะคะอย่าลืมเก็บเงินนั่นเองนะคะ
ครับผม
และนี้ก็ต้องทำด้วยความต้องให้เรียบร้อยให้ปลอดภัยเนาะ
ใช่
ปลอดภัยนะคะ
ใช่ค่ะ
อันนี้พนักงานก็ต้องได้รับการอบรม
ก็ในทางข้อกฎหมายก็คือจะต้องมีส่งพนักงานเนี่ยครับไป
ฝึกหัด ค่ะค่ะ
ค่ะ
อบรมที่กระทรวงพลังงานหรือว่าที่สำนักงาน
ค่ะ อืม
อืม
พลังงานจังหวัด
ค่ะค่ะ
นะคะ
ที่ปั๊มแก๊สนั้นอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วถึงจะมาสามารถมาเป็นพนักงานที่เติมแก๊สได้
โอ้โฮ
คือไม่ได้ว่าเป็นปั๊มของเราเป็นคนอบรมเองต้องส่งพนักงาน
ใช่ครับต้องส่งพนักงานไป
นะคะเพื่อให้ได้
ไปอา
ที่สำนักงานพลังงาน
มาตรฐาน
ค่ะค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นใครเข้ามาเติมที่นี่นะคะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลย
มั่นใจได้ในเรื่องของ
ปั๊มแก๊สสองพี่น้องนะคะมั่นใจได้ทั้งคุณภาพแล้วก็บริการนะคะยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา
และก็ความปลอดภัย ค่ะค่ะ
นะคะตอนนี้เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการเนาะเดี๋ยวเราชวนคุณต้นเข้าไปคุยต่อกับเราสักเล็กน้อยนะคะตามกันไปเลยค่ะ
กระบวนการแล้วค่ะ นั่งคุยกันต่อค่ะ เมื่อสักครู่เราไปเยี่ยมชมปั๊มแก๊สสองพี่น้องแล้วนะคะแล้วเราก็โชคดีมากมีรถเข้ามาเติมแก๊สพอดีเราก็เลยได้เห็นกระบวนการตั้งแต่ถ่ายแก๊สลงไปในท่อพักจนถึงการไปที่หัวจ่ายเลยนะคะ
ค่ะ มีรถใช่แล้วค่ะ ตั้งแต่ต้นเลย
ครับ
ธุรกิจนี้ทำมา2ปีแล้วเนี่ยนะคะจะต้องเจอฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาความท้าทายอะไรบ้างนะคะเผื่อคุณผู้ชมสนใจอยากจะเปิดจะได้เตรียมพร้อมว่าเราจะต้องเจออุปสรรคอะไรบ้างคะคุณต้น
สนใจ ค่ะ
ครับก็เนื่องจากการทำสถานีบริการแก๊สหรือว่าปั๊มแก๊สเนี่ยครับเป็นสถานที่เปิดและ
ค่ะ
ค่ะ
ของทางผมเนี่ยเปิด24ชั่วโมง
ค่ะ
ก็จะมีในส่วนของตัว
ค่ะ
อาจจะมี มาปล้นบ้างนะครับ
อืม
อ
ก็คือแต่ผมได้เคยโดนครั้ง
อืมอา
ืม
หนึ่งแต่ว่าเราก็จะมี
โอ้
อ๋อ
การป้องกันเช่นในส่วนของตัวเรื่องเราก็จะเก็บเงิน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าเก็บเงินจากพนักงานเราเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ก่อนแล้วก็ทิ้งเงินในส่วนของตัวช่วงเวลากลางคืนเนี่ยไม่ค่อยเยอะ
ค่ะค่ะ
นะครับก็เป็นการป้องกันอย่างหนึ่ง
อืม ป้องกันค่ะเพราะว่าเราเปิดตลอด24
ค่ะ ค่ะ 24 ชั่วโมง
เราเปิดตลอด24 ชั่วโมง
ชั่วโมง
และเป็น
ครับ
นะคะก็
พื้นที่เปิดนะคะ
ครับ
นะคะ
เวลาที่มีเรื่องของการจี้ปล้นก็สำคัญมากนะคะ
ก็สำคัญมากเหมือน
ครับ
ถึงแม้ติด CCTV ก็คือได้เห็นแค่
กัน <chuckles> นะ
ก็ได้เห็น
ภาพ
คะนะ
อย่างเดียว
แต่ไม่ได้ป้องกันการถูกปล้นได้
คะ ค่ะแล้วความ
ใช่ครับ
นะคะ
ท้าทายอื่นๆล่ะคะนอกเหนือจากเรื่องนี้มีไหมคะในการทำธุรกิจนี้น่ะค่ะ
ความท้าทายอื่นๆก็คือน่าจะเป็นในมุมมองของผมเนี่ยน่าจะมองมุมมองว่า
ค่ะ
ธุรกิจเจ้าของที่ทำธุรกิจปั๊มแก๊สอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ทุกๆเจ้าทุกๆคนเนี่ยเขาก็จะอยากจะขยายสาขามากขึ้นไปเรื่อยๆ
อา
อืม
เราก็ต้องไปรีบนะครับ หาทำเล
อืม
ค่ะ
ค่ะค่ะ
หรือตำแหน่งที่มีชุมชนรองรับกับสถานี
ค่ะ
อืม
บริการเปิดซึ่งอัตราการเจริญเติบโตหรืออัตราการสร้างปั๊มแก๊สเพิ่มขึ้นเนี่ยมันมีอัตราที่สูงขึ้นมากๆเลยครับ
ค่ะ การแข่งขันสูงมากค่ะ
สูงขึ้นมากๆก็อาจจะมีการแข่งขันเพิ่มขึ้นเมื่อตะกี้นี้ที่คุณต้นพาเราชมค่ะเราเห็นปั๊มใหญ่โตกว้างขวางสะอาดสะอ้านทีเดียวแต่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งคือเวลาที่เราอยู่ในกรุงเทพหรือทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นจะมีมินิมาร์ทมีที่ล้างรถหรือว่ามีบริการอื่นๆเนี่ย
ค่ะ อืม อืม มี coffee กาแฟ
ที่อยู่ในปั๊มแก๊สเนี่ยค่ะแต่ของคุณต้นเนี่ยไม่มีตรงนั้นคือเป็นแผนการที่เราวางไว้หรือมี
อะไร ค่ะ ตั้งใจใช่ไหมที่จะไม่มีหรือเปล่า
ตั้งใจ
ของผมตั้งใจที่จะไม่มีในส่วน
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ของตัวธุรกิจเสริมมามากกว่าครับเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ค่ะ
เมื่อมีธุรกิจเสริมมาเยอะๆผู้คนมาพลุกพล่านผมมองในมุมมองของเรื่องความปลอดภัย
ค่ะ
อืม
ว่ามีคนมาธุรกิจการล้างรถเอ่ยการทำมิ
อืม
ค่ะ
นิมาร์ทเอยก็จะมีคนเข้ามาในปั๊มใน
ค่ะ
ค่ะค่ะ
บริเวณที่ผมพาไปชมเรื่องบ่อเก็บน้ำแก๊สนะครับ
อาค่ะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนั้นผมมองว่าอันตราย
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อมีคนมาพลุกพล่านเนี่ยผมคิดว่าบางคนก็อาจจะสูบบุหรี่หรือทำให้ก่อให้เกิดประกายไฟมันจะก่อให้เกิด
อืม อานะคะ
ค่ะ
อันตรายมากกว่าผมจึงเลือกที่
ค่ะ
มากกว่า
จะ ไม่มีธุรกิจอื่นๆเสริมเติมในส่วนตัว
ค่ะ
อืม
เรื่องปั๊มแก๊สของผมนะครับ
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตรงนั้นเพิ่มเติมแต่เชื่อว่านักธุรกิจรุ่นใหม่อย่างนี้แผนการเยอะขนาดนี้ประสบการณ์เยอะขนาดนี้
จะต้องมีแผนระยะสั้นระยะยาวเออ
แผนเอาเป็นว่าระยะสั้นก่อนใน 5
ค่ะ
ครับ
ปีนี้หรือระยะยาวก็ได้แถมใน10ปีข้างหน้าคุณต้นมองธุรกิจ
ค่ะ ค่ะ มอง ค่ะ
ของตัวเองเป็นยังไงบ้างคะ
แผน ในระยะสั้นของผมนะครับภายใน 5 ปีนับจากนี้ไปเนี่ยผมจะขยายสาขาเรื่อยๆ
ค่ะ
ทุก1ปีจะมีเพิ่มขึ้น1ปั๊ม
อืม
โอ้โ
โอ้โฮ
นะครับแล้วก็เมื่อครบ 10 ปีเนี่ยผมก็จะเอา
ห โอ้โห <chuckles>
มูลค่าของตลาดต่างๆทั้งหมดอย่างนี้ครับรวม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นบริษัทเดียวกันและเพื่อเอาเข้าตลาดหลักทรัพย์เพื่อขายหุ้นต่ออี
ค่ะ โอ้โฮ มอง
โอ้โฮ
กรอบหนึ่ง
การไกลแบบนักธุรกิจรุ่นใหม่
มองการไกลมากนะคะเข้าตลาดหลักทรัพย์สงสัยเราต้องไปขอซื้
ค่ะ ค่ะ
อหุ้นมาร่วมลงทุน
ค่ะ ใช่ใช่ใช
บ้างแล้วและอย่างนี้พอพูดถึงเรื่องการลงทุนค่ะจะลงทุนแต่ละปั๊มเนี่ยคุณต้นบอกว่า1ปี1ปั๊มเนี่ยค่ะการลงทุนสูงไหมคะ
่ ค่ะ สูง
ในส่วนของตัวการลงทุน
ค่ะ
ถ้าไม่เราไม่นับเรื่องงานซื้อที่เพราะซื้อที่เนี่ยมันจะ
ค่ะ
ค่อนข้าง
อืม
ก็ค่อนข้างราคาอาจจะแตกต่างกัน
ราคาอาจจะ
ค่ะค่ะ
ออกไปนะคะ
แต่ละสถานที่นะครับถ้าเป็นในส่วนตัวเรื่องงานก่อสร้างกับงานระบบเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
งานก่อสร้างคือที่เรานั่งกันอยู่ตรงนี้และงานระบบที่ผมพาไปดูเมื่อสักครู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็1ปั๊มเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 12-15 ล้าน
ค่ะ
ประมาณ 12-15ล้าน
บาทครับ
12-15 ล้าน
บาท
ครับ
นั่นคือเงินลงทุนสำหรับ1ปั๊มแต่เมื่อ
นะคะ
ใช่ครับ
กี้แอบถามแล้วว่าจุดคุ้มทุนก็ไม่นาน
อา ก็ไม่
ครับ
ไม่
นาน
ผม
นานใช่ไหมคะใช่ตาโตเลยว่าปั๊มแรกเนี่ย 15 ล้านสมมุติ
ทำให้เราตาโตเลย <chuckles> ใช่ค่ะ
ครับ
กี่ปีคะถึงจะคืนทุน
ค่ะ
อยู่ที่ประมาณ 3-4 ปีก็จะคืนทุนครับ
3-4 ปีเท่านั้นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วก็เราบริหารจัดการให้เงินหมุนรับรองว่าเนี่ย 10 ปีเข้าตลาดหลักทรัพย์ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
แน่นอนเลย
ค่ะอย่างที่ฝันที่วางเอาไว้อะนะคะ
อา
ครับ
คุณผู้ชมฟังอยู่เนี่ยต้องแบบคึกคักแล้วอยากจะมาจับธุรกิจแบบนี้บ้างแล้วนะคะงั้นให้คุณต้นฝากไปถึงคุณผู้ชมเลยค่ะในช่วงท้ายของรายการนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการเปิดธุรกิจปั๊มแก๊สเหมือนคุณต้นบ้างฝากข้อคิดแรงบันดาลใจฝากเคล็ดลับให้กับคุณผู้ชมได้เลยค่ะ
นะคะ ค่ะ
ก็ถ้าจะอยากเปิดสถานีบริการปั๊มแก๊สนะครับอันดับหนึ่งที่ผมเคยเกริ่นไปเมื่อสักครู่ก็คือเรื่องทำเลว่าทำเลเนี่ยสำคัญที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
นะครับแล้วก็อันดับที่2ก็คืออย่าคนที่จะเริ่มทำธุรกิจเนี่ยผมก็คือเป็นคนที่เริ่มทำธุรกิจเมื่อ2ปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
จากเดิมที่เป็นพนักงานประจำมานะครับ
ค่ะ
สิ่งที่ผมอยากฝากไว้ก็คืออย่าให้เราคิดว่าเรื่องการที่เรายังไม่พร้อมเช่นเรายังไม่มีเงิน
อืม
ค่ะ
หรือว่าเรายังไม่มีเวลาเนี่ยเป็นอุปสรรคที่จะไม่สามารถไม่เป็นอุปสรรคที่จะ
ค่ะ
ไม่สามารถทำปั๊มแก๊สได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ให้เราพยายามหาโอกาสก่อนเมื่อเราได้โอกาสแล้วเนี่ยเราค่อยคิด
ค่ะ
เรื่องต่อไปว่าเราจะหาเงินแหล่งหรือว่าแหล่งลงทุนมาจากที่ไหนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้เรื่องเงินหรือว่าเรื่องการที่เราไม่มีเวลาหรือการเป็นพนักงานประจำเนี่ย
ค่ะ
มา เป็นตัวหยุดยั้งไม่ให้เราเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัว
นะคะ
ค่ะโอ้โฮฟังแบบนี้คุณผู้ชมรู้สึกฮึกเหิมมากเลยนะคะอยากจะลงมาจับธุรกิจแล้วค่ะ
เอ่อเหมือน อืม มากๆเลยแน่นอน นะคะค่ะเราฟังคุณต้นมานะคะคุณผู้ชมเหมือนกับว่าแรงบันดาลใจหรือแรงผลักดันเนี่ยต้องมาจากภายในนะคะโอกาสมีให้คว้าไว้บางคนไม่ค่อยกล้าที่จะเริ่มต้นทำ
อืม ค่ะ
ครับ
ธุรกิจนะคะเชื่อว่าค่ะวันนี้คุณผู้ชมจะต้องได้ทั้งข้อคิดแรงบันดาลใจ
อืม
ดีๆจากนักธุรกิจรุ่นใหม่ของเราแน่นอน
ค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะต้องขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษของเรามากๆเลยค่ะคุณต้นศุภกร แสวงทองค่ะที่ให้เกียรติกับรายการค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ะ และในสัปดาห์หน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปพบนักธุรกิจท่านใดนะคะกับธุรกิจอะไรเชื่อได้ว่าน่าสนใจไม่แพ้กันอย่างแน่นอนค่ะและในวันนี้เราลาไปพร้อมกับคุณต้นเลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ช่วงหน้าห้ามพลาดกับการสัมภาษณ์พิเศษ ดร.สรร รัฐวิบูลย์ อาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ในหัวข้อการบริหารธุรกิจสถานีบริการแก๊สรถยนต์